สวัสดีครับทุกคนตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าที่กวางโจวประเทศจีนนะครับคุณดูนะครับนี่นะครับอยู่ที่โต๊ะตัดขึ้น pattern นะครับเขาทำเป็น pattern มาแล้วนะครับแล้วเขากำลังจะตัดผ้าตาม pattern ที่เขาเอาวางเอาไว้นะครับตอนนี้นะครับบอกเลยนะครับใครที่อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอยากผลิตงานป้ายเป็นของตัวเองอยากผลิตงานแบรนด์เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเกรดไหนก็ตามนะครับงานแฟชั่น งานขึ้นห้าง งานแพลตินัมงาน IG หรือแม้กระทั่งงานขายบนห้างที่ราคาสูงๆนะครับโค้ชบีมีคอร์สนะครับเปิดคอร์สสอนให้คุณทำแบบนี้ได้ตรงๆเลย สอนให้คุณนะครับสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง และจุดพิเศษเลยนะครับคอร์สนี้นะครับจะพาคุณมานะครับที่โรงงานผลิตเสื้อผ้าที่กวางโจวประเทศจีนด้วยตัวคุณเองมากับโค้ชบีนี่แหละครับโค้ชบีจะพามาดิวกับโรงงานผลิตเสื้อผ้าโดยตรงเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับเมื่อเรากลับไปครับเราจะสอนวิธีการเอาไปขายด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็นคอร์สที่รวมทุกๆ อย่างไว้ในก้อนเดียว ตั้งแต่ก่อนผลิตผลิตและก็การขายนะครับผมเรียกว่าคุณสามารถสร้างตัวเองได้เลยจากการทำธุรกิจเสื้อผ้า ถ้าคุณอยากขายเสื้อผ้าคุณต้องเรียนกับเบอร์หนึ่งของวงการเสื้อผ้านะครับถ้าคุณสนใจคอร์สนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 300,000 คนแล้วก็กดทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์